ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน ร่วมสนับสนุนโดยสายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม หลวงพ่อพบโชคติสวังโส มีชื่อเดิมว่าพบโชคมาไพศาลกิจ เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคม 2502 ที่จังหวัดกาญจนบุรี เข้าสู่ร่มกาสาวพักเมื่ออายุ 38 ปี จนกระทั่งวันนี้ หลวงพ่อมีอายุครบ 57 ปีบริบูรณ์ ตลอดระยะเวลา 19 ปี ที่หลวงพ่อพบโชคได้อุทิศตนในการทำกิจกรรมเพื่อสังคมมากมาย โดยมุ่งมั่นที่จะทำให้พระพุทธศาสนาเกิดขึ้นณที่แห่งนี้ ชุมชนวัดห้วยประกั้ง ให้ยั่งยืนที่สุด สมดังคำที่หลวงพ่อกล่าวไว้ว่า
ธรณีนี่นี้เป็นพยาน พระพบโชคเป็นสะพานสร้างให้ แม้จะเสียชื่อเสียงเกียรติยศหมดอาลัย จะยอมตายแลกสร้างวัดจัดชุมชน ฝากโลกไว้พุทธศาสตร์เกิดที่นี่ ทุกคนที่ร่วมสร้างทางกุศล กำแพงบุญอันนี้ให้ไว้กับชุมชน ร่วมกุศลร่วมสร้างทานและบารมี
และด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นรับใช้พระพุทธศาสนา หลวงพ่อพบโชคติดสวังโส จึงยอมสละแม้จะเหน็ดเหนื่อยกับการรับแขกที่มากมายในแต่ละวัน พร้อมทั้งให้ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มากมาย พลังแห่งศรัทธาได้กระจายออกไปเรื่อยๆจากชุมชน สู่จังหวัดเชียงราย ขยายออกไปทั่วประเทศ ซึ่งพิสูจน์ได้แล้วว่า หลวงพ่อพบโชค เป็นพระสงฆ์ที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง และเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา เนื่องในวันเกิดของหลวงพ่อพบโชค เหล่าศิษยาสานุศิษย์จากทั่วทุกสารทิศต่างหลั่งไหลมาร่วมกราบมุทิตาจิตให้กับหลวงพ่ออย่างเนืองแน่น
หลวงพ่อก็ สำนึกในตัวเองว่าพระจะจัดงานวันเกิดทำไม และจะจัดไปทำอะไรวันเกิดของพระมีที่ไหน ก็เป็นเรื่องแปลกประหลาดที่ศิษยานุศิษย์โดยเฉพาะพวกที่เป็นพระ กลุ่มพระภิกษุสามเณรที่ศรัทธาในตัวองค์ในตัวหลวงพ่อเองเนี่ยพวกนี้จะมาจัดพิธีกรรมสืบชะตาเหมือนเข้าใจกันว่ามาสืบชะตาถวายให้อายุยืนในวันคล้ายวันเกิด
พิธีสืบชะตาถือเป็นพิธีกรรมส่วนหนึ่งที่อยู่คู่กับวิถีของคนเมือง หรือคนล้านนามาอย่างยาวนาน โดยจะมีการนำไม้มาค้ำทำเป็นรูปสามมุม จากนั้นจึงนำด้ายสายสิญจน์เวียนรอบศีรษะตนเอง โดยมีพระสงฆ์นั่งสวดมนต์ เพราะคำว่าสืบหมายถึงต่ออายุให้ยาวขึ้น ชะตาคือชะตาชีวิตของแต่ละคน ดังนั้นพิธีนี้เปรียบเสมือนพิธีกรรมในการต่ออายุให้ยาวขึ้น หรือในภาษาภาคกลางเรียกว่าพิธีอายุวัฒนมงคลนั่นเอง ท่ามกลางบรรยากาศที่มีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศ ทั้งคนในพื้นที่ ชาวไทยภูเขาหลายชาติพันธุ์ พร้อมทั้งหน่วยราชการต่างๆ และเอกชน รวมถึงผู้มีชื่อเสียงในระดับประเทศ เช่นคุณอลงกรณ์พลบุตร สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ ก็เดินทางมาร่วมกล่าวคำอวยพรแด่หลวงพ่อพบโชค พระซึ่งเป็นผู้นำในการสร้างบุญสร้างบารมี
ปีนี้ลูกหลานของหลวงพ่อที่โตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว ก็ได้ มีกิจกรรมแสดงให้หลวงพ่อดู ก็คงแอบไปฝึกกันมานานแล้ว ก็วันนี้ก็ลำ อะไรเชียงแสนฟ้อนเล็บลำ โบยดอกกองสะบัดชัย ซึ่งหลวงพ่อก็เห็นความสามารถ เห็นความพยายาม เห็นความตั้งใจของลูกๆ ในการแสดงศิลปะวัฒนธรรม เพื่อยืดสืบสานประเพณีของล้านนาให้สืบทอดขึ้นไป ก็ทำให้เราชื่นใจว่าลูกของเราก็มีศิลปะในหัวใจ เป็นคนที่มีดนตรีในหัวใจที่ ทำให้โลกนี้ อยู่อย่างไม่มีความทุกข์นั่นเอง
และที่ลืมไม่ได้คือการอวยพรที่ลูกๆของหลวงพ่อได้ทำขึ้นจากใจให้หลวงพ่อ ถือเป็นของขวัญล้ำค่ามากที่สุด ในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจ ขับเคลื่อนความมุ่งมั่นและความตั้งใจของหลวงพ่อ ที่จะช่วยเหลือผู้คนต่อไปตราบนานเท่านาน และขณะเดียวกัน หลวงพ่อพบโชคก็ไม่ลืมที่จะมอบพระโพธิสัตว์กวนอิมเนื้อผงว่าน108 ปิดทอง เป็นของขวัญชิ้นพิเศษให้กับทุกๆท่านที่มาร่วมงานด้วยตนเอง หากแต่วันนี้ของขวัญของหลวงพ่อพบโชค คือกำลังใจที่ได้รับจากทุกๆท่านที่มาเติมเต็มพลังให้กับหลวงพ่อพบโชคนั้น มีคุณค่าเหนือสิ่งอื่นใดในโลกนี้ทั้งหมดค่ะ